สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในนี้คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นที่มาของความเทพของ Mechagodzilla สอง หรือ Super Mechagodzilla หรือเฮเซ Mechagodzilla แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็เป็น Mechagodzilla จริงๆมันคือตัวที่สามแหละแต่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นตัวที่สองซะมากกว่านะครับโดยมันปรากฏตัวในหนัง Godzilla versus Mechagodzilla หรือ Godzilla ปะทะ Mechagodzilla สอง ด้วยความเป็นชื่อญี่ปุ่นจริงไงมันคือ Mecha ปะทะ Mechagodzilla เฉยๆแต่เพราะกลัวมันจะไปสับสนกับของปีเวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก็เลยเพิ่มสองเข้าไปทั้งที่มันไม่ใช่ภาคต่ออะไรกันเลยนะครับ โดยมันมีความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรน้ำหนัก หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันและถ้าบวกกับการูด้าไปก็จะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสอง ตันนะครับการูด้ามันหนักแค่สี่ร้อยกว่าตันนะครับ โดยก่อนพูดถึงความเทพมาพูดถึงที่มาโครงเรื่องว่าก่อนจะมี Mechagodzilla เฮเซเราเห็นเนี่ยเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการคิดวิเคราะห์หรือแบบงานสร้างไงมานะครับ ในการสร้าง Mechagodzilla สอง ตอนแรกเนี่ยบทหนังถูกเปลี่ยนหลายครั้งมากและมีแผนจะสร้างหนังก็อดซิลล่าหลากหลายรูปแบบก่อนจะมีภาคนี้นะครับ โดย Mechagodzilla ตอนแรกเนี่ยถูกวางแผนจะมีมาตั้งแต่ก่อนก็อดซิลล่าปะทะมอทราซะอีกนะครับ โดยตอนแรกอ่ะยังไม่ใช่ Mechagodzilla ซ้ำมันจะเป็นเมคานิคองใช่คองเหล็กนะครับโดยเป็นการตีความใหม่นะครับโดยใช้ชื่อว่า Micro Super Battle Godzilla versus Gigamoth นะครับโดยเพราะเรื่องประมาณว่า Godzilla ไปบุกโจมตีอเมริกาทำให้กองทัพสหรัฐเนี่ยได้สร้างเมคานิคองเพื่อต่อสู้กับก็อตจินะครับ แต่ระหว่างการสู้เนี่ยก็ได้ไม่เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดไคจูตัวใหม่นั่นคือตัวกิกามอสนะครับ C-Type ซึ่งต่อมาตัวกิกามอสเนี่ยก็ถูกนำเปลี่ยนเป็นบาทราในก็อดซิลล่าปะทะมอทรานะครับต่อมาเพราะเรื่องก็มีการเปลี่ยนอีกครั้งอ่ะตัดตัวกิกามอสออกแต่คองเหล็กยังอยู่นะครับโดยคองเหล็กเนี่ยเปลี่ยนและอเมริกาไม่สร้างต่อมาเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นสร้างแทนครับโดยกองกำลังป้องกันตัวเองไว้ต่อสู้ก็อดซิลล่านะครับโดยพล็อตเรื่องประมาณว่ามีผู้ก่อการร้ายกลุ่มนึงเนี่ย ไปกระตุ้นปฏิกิริยานิวเคลียร์ไงทำให้เกิดสัตว์ประหลาดเรียกว่าเรดก็อดซิลล่าอาละวาดนะครับซึ่งต่อมาก็มีการเปลี่ยนพล็อตเรื่องหลายครั้งว่าเป็นชื่อหนังอะไรก็อดซิลล่าปะทะเมคานิคองเอ่อ Micro Universe บ้างนะครับ ซึ่งตอนหลังท้ายสุดเนี่ยเขาก็ยกเลิกตัวละครเมคานิคองไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงซะถึงแม้มันจะเป็นคองเหล็ก แต่รูปร่างโดยรวมเนี่ยมันก็คือตัวละครคิงคองไง ซึ่งตอนนี้ลิขสิทธิ์ของคิงคองเนี่ยมันหลุดไปแล้ว และการจะขอมาเนี่ยมันก็แพงใช่ไหมมันไม่ถูกเหมือนสมัยยุคหกสิบนะครับกลัวว่าจะเกิดมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะเนาะ ทำให้แนวคิดอ่ะคองเหล็กนั้นหมดไปแล้วนะครับ และพอก็อดซิลล่าปะทะมอทราปีเก้าสิบสองฉายเนี่ยหนังประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลมากนะครับ นั่นทำให้โตเห็นว่าเอ้ยเอาสัตว์ประหลาดมาโมใหม่เนี่ยมันประสบความสำเร็จมาสองภาคไงทั้งกิโดล่าและมอทรานะครับพอจะทำภาคต่อเนี่ยเขาก็ยึดแผนเดิมไงคือใช้ไคจูหรือศัตรูก็อดซิลล่าที่โด่งดังในยุคโชวะเอามาใส่หนึ่งในนั้นก็คือเมกากอดซิลล่าและเอาอีกตัวนึงที่ดังพอกันนั่นคือราดอนใส่เข้าไปนะครับ ก็เลยชื่อภาคก็อดซิลล่าปะทะเมกากอดซิลล่านั่นเองนะครับแต่ตอนแรกอ่ะมันยังไม่ได้ชื่อนี้มันจะเป็นก็อดซิลล่าปะทะเบอร์เซิร์กก่อนนะครับไม่ใช่การ์ตูนนั่นนะโดยโครงเรื่องเนี่ย เหมือนจะอ้างอิงจากของเวอร์ชันโชวะไงให้เมกากอดซิลล่ายังเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นหุ่นยนต์มาจากต่างดาวนะครับมากับอุกกาบาตแบบนั้นนะครับซึ่งมันจะมีสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าเบอร์เซิร์กโผล่มาด้วย และเบอร์เซิร์กเนี่ยเหมือนประมาณว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ เปลี่ยนรูปร่างเป็นโลหะตามสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งสุดของดาวดวงนั้นเพื่อทำการลุกรานแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตทรงพลังสุดของโลกนั่นคือโกจิระไง เบอร์เซิร์กเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นคล้ายตัวเมกากอดซิลล่าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนอีกครั้งอ่ะคราวนี้เปลี่ยนต้นกำเนิดของเมกากอดซิลล่าใหม่ให้มนุษย์สร้างเลยนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Godzilla ปะทะเมกากอดซิลล่า Metallic Battle นะครับมีเพิ่มชื่อย่อยมาอีกนะ แต่คราวนี้เพิ่มตัวละครใหม่เข้าไปอีกก็คือ Baby Godzilla นะครับแน่นอนตัวละครนี้ก็ใส่มาด้วยในหนังเต็มเนาะแต่พอเรื่องเนี่ยก็มีการเปลี่ยนให้ก็อดซิลล่าตายนะครับ ก็อดซิลล่าเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์จนมันระเบิดตุ้มและ Baby Godzilla ก็ซึมซับพลังของก็อดซิลล่าจนกลายเป็นก็อดซิลล่าตัวโตพอเรื่องคุณใช่ไหม Baby Godzilla ก็โตขึ้นจนสามารถชนะเมกากอดซิลล่าได้อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งพอเรื่องก็มีการเปลี่ยนเรื่อยจนสุดท้ายก็มาเป็นอย่างที่หนังเต็มเป็นนะครับซึ่งตอนแรกรูปร่างเมกากอดซิลล่าเนี่ยจะเป็นหุ่นประกอบร่างนะครับ จะมีลักษณะเหมือนแบบยานหลายลำมาประกอบร่างกันจนกลายเป็นหุ่นยักษ์ซึ่งเราจะเห็น ภาพในโปสเตอร์ภาพวาดที่โปสเตอร์วาดของตัวหนังอยู่นะครับเราจะเห็นว่ารูปร่างมันเนี่ยไม่เหมือนในหนังเต็มด้วยซ้ำนะครับเมกากอดซิลล่าเนี่ยโดยเมกากอดซิลล่าเวอร์ชันนี้ถูกเรียกชื่อของมันว่า Transforming Mecha Godzilla นะครับเกิดจะเป็น Transformer นะ โดยเพราะเรื่องช่วงแรกก่อนจะเป็นหนังเต็มอีกเนี่ยลาดอนมีสองตัวนะ มามามาว่าลาดอนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยต่อสู้กับ เมกากอดซิลล่าลาดอนตัวผู้เนี่ยตาย ลาดอนตัวเมียบาดเจ็บสาหัสและต่อมามันก็อัพพลังจนกลายเป็นไวท์ลาดอนอะไรแบบนั้นนะครับแต่อย่างที่เห็นว่าต่อมาเนี่ยเขาก็ตัดตัวไอ้ลาดอนตัวผู้ตัวเมียออกให้เหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็ไอ้ Transforming Mecha Godzilla ก็ถูกเปลี่ยนให้เป็น Mecha Godzilla โดดๆเลยแต่ยังคงการูด้าไว้อยู่นะครับเพื่อไว้ประกอบร่างทีหลังด้วยความที่หนึ่งแหละข้อจำกัดด้านงบประมาณแล้วก็เทคนิคพิเศษนะครับหุ่นยนต์ประกอบร่างตอนนั้นจริงอยู่ปี เก้าสิบสาม มันเริ่มมี ซี จี แล้วแต่นั่นมันของฮอลลีวูดไงญี่ปุ่นยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับโดยชุดเมกากอดซิลล่าที่เห็นปัจจุบันนั้น ก็คล้ายๆโชวะคือแบ่งเป็นครึ่งท่อนบนครึ่งท่อนล่าง ก็เอาไว้คนสวมชุดเนี่ยใส่ได้ง่ายขึ้นเนาะ โดยชุดเนี่ยทำมาจากพลาสติกเสริมใยนะครับ ซึ่งใช้น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็อ่ะลงเงาให้มันดูแบบมีเงาวับแบบโลหะนะครับ แต่ด้วยความที่ชุดเนี่ยเขาใช้เวลาการสร้างนานมาก และมันก็ไม่สร้างง่ายๆเหมือนชุดยางเนาะ มันซ่อมแซมลำบาก ดังนั้น เขาจึงพยายามไม่ให้เกิดความเสียหายกับชุดเมกะก็อดซิลล่านะครับ ด้วยความที่มันมีอยู่ชุดเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าเมกะก็อดซิลล่าภาคนี้เนี่ยแทบไม่ได้สู้ระยะประชิดเหมือนกับเมกะก็อดซิลล่าโชวะเลยนะครับ ซึ่งโมเดลเมกะก็อดซิลล่าก็มีสองแบบเท่านั้นนะนี่คือตัวชุดที่เป็นพลาสติก กับตัว prop ที่เอาไว้บินแค่นั้นนะครับ ต่างจากไคจูทั่วไปที่ปกติ ชุดไคจูเนี่ยจะมีชุดยางทั้งตัว มีชุดครึ่งตัวที่ให้เห็นร่างกายทั้งหมดแบบชัดๆเนาะที่จะเสริมพวก animatronic หน้าตาของสัตว์ประหลาดเข้าไปดูให้ขยับดูเป็นธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะครับ รวมถึง prop เล็กๆ ที่ไว้ถ่ายระยะไกลแบบนั้น ซึ่งหลังจากหนังอันนี้จบไปเนี่ยถ่ายจบเนี่ย ตอนแรกก็มีแผนว่าจะใส่เมกะก็อดซิลล่าไปในภาคต่อด้วย ก็คือไอ้ภาค Space Godzilla นะครับ แต่ปรากฏว่า เกิดการต่อต้านจากทีมงานนะครับโคเอจิคาวาคิตะนะครับเขายืนกรานว่าเขาจะใส่โมเกล่าเข้าไปเนื่องจากเขาชอบโมเกล่ามากนะครับดังนั้นก็เลยเอาไอ้แนวคิดของไอ้ Transforming Mecha Godzilla เนี่ยไอ้ Mecha Godzilla หลายตัวเนี่ย เอามาใส่โมเกล่าแทนแล้วเดี๋ยวโมเกล่าเนี่ยมันเป็นหุ่นมันเป็นยานอะไรยานกับรถถังรวมกันเป็นหุ่นใช่ไหมก็เอาแนวคิดนี้มาใส่นะครับ ซึ่งบอกตรงว่าก็เข้าใจแหละว่าตัวคาวากิตะเขาชอบโมเกล่าแต่การ downgrade เมกะก็อดซิลล่ากลายเป็นโมเกล่านี่ในแง่ของความ make sense ของหนังเป็นอะไรที่ไม่ make sense มากนึกออกไหมเราต้องการอาวุธที่ไว้ปราบก็อดซิลล่าหรือศัตรูตัวอื่นเนี่ยเราก็ต้องมีอาวุธที่แกร่งกว่าอาวุธเก่าๆใช่ไหมเมกะก็อดซิลล่าถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธของมนุษย์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดใช่ไหมมันเกือบฆ่าก็อดซิลล่าได้ถ้าก็อดซิลล่ามันไม่ตื่นมากับลาดอนซะก่อนนะ แต่คราวนี้กับ downgrade จนเหลือแค่โมเกล่า มันก็เป็นอะไรที่ไม่ make sense เท่าไหร่นะครับปัจจุบันไอ Transforming Mecha Godzilla ก็ได้รับความนิยมอยู่จนมี figure ขายนะครับและไอเมกะก็อดซิลล่าของ Ready Player One เนี่ย ตัวคนออกแบบเนี่ยเขาก็แรงบันดาลใจมาจาก Transforming Mecha Godzilla เช่นกันนะครับ เรียกว่าเอาจริงผมก็อยากเห็น Mecha Godzilla ที่เป็นเวอร์ชันนี้นะ มันก็น่าสนใจดีนะครับแต่ด้วยความที่ข้อจำกัดทางยุคสมัยในตอนนั้นด้วยเนาะ โดยพล็อตเรื่องเรื่องราวของตัว Mecha Godzilla นะครับแน่นอนว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ยทางองค์การสหประชาชาติเนี่ย ก็ได้ตั้ง G-Force นะครับไว้ปราบปราม Godzilla ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็มีอาวุธอย่างการูล่าแต่ต่อมาเขาก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันกาก เขาก็เลยไปวิจัยเกี่ยวกับหัวของเมกะคิงกิโดล่านะครับแล้วก็มาพัฒนาต่อจนกลายเป็นเมกะก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ เราเจอว่าเมกะก็อดซิลล่าถูกใช้ครั้งแรกตอนที่ก็อดซิลล่าบุกเข้ามาตอนที่มันกำลังหาลูกอยู่นะครับเราเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเมกะก็อดซิลล่าก็สามารถสู้ก็อดซิลล่าอย่างสูสีแถมเกือบเอาชนะได้ถ้าไม่นับว่าก็อดซิลล่าตอนนั้นเนี่ยมีพลังที่โกงกว่านะครับร่างกายมันถึกกว่านะครับ ทำให้ตัวเมกะก็อดซิลล่าเสียหาย จนไม่สามารถใช้งานชั่วคราวก็ต้องกลับไปซ่อมนะครับ แล้วพระเอกของเรื่องราวเนี่ยก็เห็นว่าเอ้ย เขาเป็นหัวหน้าวิจัยการูด้าไงเขาก็เลยมีไอเดียว่างั้นเอามารวมร่างกันเลยเอาเมกะก็อดรวมกับการูด้าจะได้อาวุธที่ทรงพลังยิ่งขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ และที่ทำให้ตอนเนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์จากเบบี้ก็อดซิลล่าก็ทำให้รู้ว่าก็อดซิลล่ามีจุดอ่อนที่ไหนนะครับไอ้สมองที่สองตรงบริเวณเอวอ่ะ ก็เกิดการต่อสู้ช่วงท้ายนะครับตอนแรกเนี่ยลาดอนโผล่มาก่อนนะครับ เพราะว่าเขากะจะให้อะไรเบบี้ก็อดซิลล่าเป็นตัวล่อเนาะแต่ลาดอนมันลักพาตัวลูกไปนะครับเกิดการต่อสู้กันก่อนซึ่งลาดอนก็แพ้ยับเลยนะครับแพ้อนาถจนตัวก็อดซิลล่าก็โผล่มา ตอนแรกก็เสียเปรียบแหละเพราะตอนนั้นการูด้ามันยังไม่อยู่ไง แต่พอการูด้าสวมปุ๊บ เท่านั้นแหละนะครับซูเปอร์เมกะก็อดซิลล่าก็ทำงาน
スーパーメカゴジラ合体完了。
คราวนี้คือก็อดซิลล่านี่คือกระสอบทรายเลยคือโดนยำฝ่ายเดียวนะครับสุดท้ายพวกเขาก็สามารถทำลายสมองสองก็อดซิลล่าได้ทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยมีสภาพเหมือนอัมพาตเลยนะครับ คราวนี้ก็เหมือนเป้านิ่งให้โจมตีเนาะ แต่ลาดอนที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมานะครับด้วยความปรารถนาจะปกป้องเบบี้ก็อดซิลล่านะครับก็เลยมอบพลังทั้งหมดของตัวเอง ถึงแม้จะต้องแลกกับชีวิตตัวเองเนาะให้กับตัวก็อดซิลล่าจนคราวนี้ก็อดซิลล่านี่คือแบบกลับมาพังงาอีกครั้ง คือแค่ละอองรังสีของก็อดซิลล่าที่ปล่อยมาเนี่ยก็ทำให้เมกะก็อดซิลล่าละลายได้อะกรอบของเมกะก็อดซิลล่าที่ทรงพลังอะและยิ่งพอโดน Atomic Breath ไม่สิ Spiral Heat Ray สีแดงเนี่ยเรียกว่าโดนไป สามสี่ ครั้งนี่คือยับเลยนะครับแค่โดนครั้งเดียวก็แทบจะยับเลยนะครับซูเปอร์เมกะก็อดซิลล่าเนี่ยและสุดท้าย พอโดนก็อดซิลล่าปล่อย Spiral Heat Ray มากๆซูเปอร์เมกะก็อดซิลล่าก็ถึงจุดจบนะครับระเบิดตู้มเลยนะครับก็เป็นชัยชนะของก็อดซิลล่ากับลาดอนนะครับ และก็อดซิลล่าก็ได้กลับไปพร้อมกับลูกนะครับพลังของเมกะก็อดซิลล่าเรียกว่าเฮเซนั้นมีพลังเยอะมากนะครับท่าไม้ตายมันเยอะมากนะครับท่าแรก เมกะบัสเตอร์นะครับชื่อเหมือนท่าไม้ตายดิจิมอนเลยเว้ย เมกะก็อดซิลล่าสามารถยิงลำแสงสีรุ้งออกมาจากปากของมันนะครับที่มีชื่อว่าเมกาบัสเตอร์นะครับซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับ Atomic Breath ของก็อดซิลล่านะครับแต่ก็มีข้อเสียคือมันไม่สามารถยิงต่อเนื่องได้เนื่องจากความร้อนสูงเนี่ยมันจะไปละลายปากของตัวหุ่นนะครับ ความสามารถที่สอง Laser Cannon โดยเป็นการปล่อยเลเซอร์จากตาของมันนะครับเลเซอร์สีเหลือง ซึ่งตอนแรกก็ใช้ดีแหละแต่พอตอนท้ายเรื่องมันก็โดนลาดอนจิกตานะครับทำให้มันไม่สามารถยิงออกมาได้นะครับแต่พอรวมร่างกับการูด้าปุ๊บก็ฟื้นฟูดวงตาได้ไม่รู้ทำได้ยังไงนะแต่คือก็สามารถกลับมาใช้ครั้งในร่างของซูเปอร์เมกะก็อดซิลล่านะครับ พลังต่อมา Shock Anchor นะครับ เป็นการยิงสลิงที่ติดที่แขนของมันนะครับใส่ตัวก็อดซิลล่าซึ่งก็แรงพอสามารถเจาะผิวหนังก็อดซิลล่าได้แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับทำให้ก็อดซิลล่าเหมือนพิการเนี่ยเนาะเราจะเห็นว่าก็อดซิลล่าตอนแรกเนี่ยเรียกว่าน้ำลายฟูปากนะครับและความที่ก็อดซิลล่ายังโกงอยู่นะครับมันสามารถใช้รังสีของมันเนี่ยปล่อยพลังงานย้อนกลับไปได้นะครับนั่นทำให้ต่อมาเนี่ยเขาก็อัปเกรดตัว Shock Anchor เนี่ยเปลี่ยนเป็น G Crusher นะครับ เรียกว่าเป็นขั้นพัฒนากว่านะครับ เราจะเห็นว่าตอนท้ายเนี่ยเขาใช้ G Crusher เนี่ยเจาะไปที่เอวก็อดซิลล่านะครับ และปล่อยกระแสไฟฟ้าทำลายส่วนที่เป็นสมองสองก็อดซิลล่านะครับ เรียกว่านี่คืออาวุธปิดฉากก็อดซิลล่าได้เลยนะไอ้ G Crusher เนี่ย อาวุธต่อมา Paralyzer Missile นะครับ เป็นเครื่องยิงจรวดที่ยิงออกมาจากไหล่ของเมกากอดซิลล่านะครับ และนอกจากไอ้ Paralyzer Missile เนี่ยก็มี Tranquilizer Missile อันหนึ่งด้วยนะครับ โดย Missile เนี่ยจะมียาหลอนประสาทยากล่อมประสาทนะครับ ซึ่งใช้ตอนท้ายเรื่องนะครับ ก็เหมือนอัปเกรดทีเนาะทำให้ก็อดซิลล่ามึนงงเนี่ยก่อนจะใช้ G Crusher เจาะไปที่เอวนะครับ และอาวุธที่ทรงพลังสุดของเมกากอดซิลล่านั่นคือ Plasma Grenade นะครับ โดยจะดูดซับพลังงานของ Atomic Breath ของก็อดซิลล่าและเปลี่ยนเป็นพลังงานพลาสมาแล้วก็ปล่อยออกมาที่ช่องท้องนะครับ แล้วก็เหมือนกับ Mega Buster นะครับ คือไม่สามารถยิงต่อเนื่องได้ด้วยความที่มันร้อนจัดนะครับ นั้นจึงต้องมีการ cooldown ในการยิงแต่ละครั้งด้วย ถ้าต่อมา Hover Attack Mechagodzilla คือสามารถบินขึ้นฟ้าได้ใช่ไหมพอบินขึ้นมาเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่สูงเกินไปเนี่ย ก็สามารถยิง Hover Attack นะครับเป็นการโจมตีต่อเนื่อง อย่างต่อมา Diamond Clothing ก็คือเกราะของตัวเมกากอดซิลล่านะครับว่าเป็นเกราะเคลือบเพชรนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ทุนเท่าไหร่การสร้างเมกากอดซิลล่าขนาดนี้นะครับเพชรเนี่ยทำให้เกราะมันเนี่ยสามารถทนความร้อนของ Atomic Breath Godzilla แล้วก็ Fire Radon ได้นะครับ แล้วก็ยังดูดซับพลังงานของ Atomic Breath แล้วกลายเป็น Plasma Grenade ที่พูดไปข้างต้น แต่แน่นอนว่ามันก็มี limit ของมันนะครับ ถ้าโดนก็อดซิลล่าไอตัวอัปเกรดไปเนี่ย ไอไดมง diamond เพชรเพชรอะไรเนี่ย ก็รับไม่ไหวนะครับ ท่าต่อมา High Power Maser Beam Cannon ชื่อยาวมาก ท่านี้ถูกใช้ตอนยังเป็น Super Mechagodzilla แล้วนะครับ เป็นการรวมการโจมตีของเมกากอดซิลล่าแล้วก็การูด้าเข้าไปนะครับ ต่อมาจุดอ่อน อย่างที่เห็นมันก็เป็นเพราะด้วยความที่บอกต้นว่าเขาไม่อยากทำให้ชุดเสียหาย ก็เลยไม่ค่อยมีฉากต่อสู้ระยะประชิดเท่าไหร่ทำให้เมกากอดซิลล่าตัวเนี้ยเสียเปรียบมากเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดเพราะร่างกายมันไม่ได้พลิ้วไหวเหมือนกับโชวะหรือคิริวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเกี่ยวกับการใช้พลังงานนะครับ เราจะเห็นว่าถึงแม้มันจะมีพลังการโจมตีรุนแรง แต่ต้องใช้การ cooldown เพราะถ้ายิงมากเกินไปเนี่ย ตัวเกราะก็จะเสียหายนะครับ เกร็ดเล็กน้อยนะครับเฮเซเมกากอดซิลล่าคือเมกากอดซิลล่าตัวสูงที่สุด ถ้าไม่นับไอ้เมกากอดซิลล่าซิตี้นะครับ คือไอ้นั่นมันไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วมันกลายเป็นเมืองนะครับ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ที่สูงกว่าเมกากอดซิลล่าโชวะ ห้าสิบ เมตร คิริว หกสิบ เมตร ส่วนไอ้ซิตี้เนี่ยถ้านับร่างเดิมเนี่ยมันก็สูง ห้าสิบ เมตรนะครับ เกร็ดต่อมาเมกากอดซิลล่าเฮเซเป็นหนึ่งในไคจู กูไม่อยากบอกไคจูแต่ก็นับเป็นไคจูกันที่บินได้ช้าที่สุดนะครับ ซึ่งมันบินได้ช้าที่สุดในยุคเฮเซนะครับ เกร็ดต่อมาเฮเซเมกากอดซิลล่าเป็นเมกากอดซิลล่าตัวเดียวที่ถูกบังคับโดยสิ้นเชิงนะครับต่างจากของโชวะที่ถึงแม้จะมีคนบังคับ แต่น้อยมันก็เหมือนมีความคิดของตัวเองในการโจมตีเนาะ และยิ่งคิริวเนี่ย โอ้โหมันมีจิตวิญญาณของก็อดซิลล่าดั้งเดิมไงมันก็สามารถขยับได้เองได้แต่เมกะก็อดซิลล่าเฮเซเนี่ยมันคือหุ่นยนต์เลยแหละหุ่นยนต์เอาไว้ควบคุมเลยนะครับและเกรดสุดท้ายเครื่องยิงจรวดคิริวในก็อดซิลล่าโตเกียว เอส โอ เอส เนี่ยก็อ้างอิงมาจากปืนใหญ่ของการูด้าในภาคนี้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณเนาะเรียกว่างานสร้างเนี่ยก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนบทหลายรอบมากนะครับมีก็อดคือมีคองเหล็กก่อนเปลี่ยนเป็นเมกะก็อดบ้างเปลี่ยนต้นกำเนิดบ้างเปลี่ยนรูปแบบบ้างนะครับแต่ก็นะว่าเออเป็นเมกะก็อดซิลล่าที่เก่งแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ เมกะก็อดซิลล่าเฮเซเท่าไหร่นักนะครับ ในความที่มันไม่มีอะไรพิเศษไง เมกะก็อดซิลล่าโชวะมันก็ดูตลกดีและพลังมันดูแบบยิงได้ต่อเนื่องกว่าแบบนั้นนะครับ moment epic กว่าและยิ่งคิดดูนี่แล้วใหญ่นะครับ backstory มาออกมาดีมากด้วยนะครับ เมกะก็อดซิลล่าตัวนี้คือหุ่นยนต์น่ะที่คนบังคับแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนะครับก็ถือว่าเป็นเมกะก็อดซิลล่าที่เทพตัวหนึ่งอะเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับเมกะก็อดซิลล่าตัวนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ